มาถึงโค้งสุดท้ายสำหรับการทำตลาด BMW Series ห้า ทั้งในไทยและตลาดโลก แต่ในไทยก็จะมีการปรับอุปกรณ์พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่จาก Elite มาเป็น Luxury มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนอะไรนอกจากชื่อกันบ้าง มาเริ่มกันที่จุดแรกกันก่อนเลยก็คือ Appearance ภายนอกหรือก็คือการตกแต่งนั่นเอง สิ่งที่ต่างกันก็คือการเสริมสีเงินบริเวณกันชนหน้าและแก้มข้าง ที่จะทำให้รถนั้นดูหรูหราขึ้น ลองเทียบกับรุ่น Elite ที่จะออกมาก่อนหน้านี้พบว่า ตัวรถนั้นก็จะใช้สีวัสดุในการตกแต่ง ซึ่งอาจจะดูไม่หรูเท่า แต่ว่าอาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้รถนั้นมีคุณค่าขึ้น จุดต่อมาอยู่ที่แผงแดชบอร์ดที่จะมีการเสริมลายไม้ที่ทำให้รถนั้นให้สัมผัสหรูหรายิ่งขึ้น แน่นอนว่าในภาพรวมก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเบจซึ่งจะเข้ากับธีม Luxury ที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่รู้เพราะว่าส่วนมากเขาจะไปเน้น M Sport มากกว่า ส่วนระบบเสียงก็จะมีการอัปเกรดชุดลำโพงใหม่ให้เป็นแบบ Harman Kardon ซึ่งให้เสียงนั้นดีเทียบเท่ากับรุ่นอื่นๆ ก็ทำง่ายได้ครับ ก็เป็นชุดเดียวกับรุ่นท็อปนี่นะ และจุดสุดท้ายซึ่งหลายคนอยากได้นั่นก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ให้มาแบบเต็มรูปแบบ แม้ว่าจะไม่ใช่แบบ Professional แต่ก็ถือว่าหลายคนนั้นอาจจะพอใจเพราะว่าก็ให้มาครบในระดับหนึ่ง และในส่วนของรุ่น M Sport เองก็ไม่ได้ปรับออปชันขึ้นนะ แต่จะปรับออปชันลงแทน เพราะว่ากุญแจนั้นก็จะไม่ใช่แบบ digital key ซึ่งจะเป็นกุญแจที่หลายคนนั้นบอกว่าดูล้ำนะ แต่ใช้งานจริงนั้นอาจจะลำบากไปเสียหน่อยสำหรับขุมพลังของรุ่นดังกล่าวก็จะเป็นเบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมเทอร์โบและระบบ Plug-in Hybrid กำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร แต่มอเตอร์ไฟฟ้าก็จะแรงถึง หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร พอ สอง ระบบรวมกันปุ๊บ ก็จะมีกำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ตัวแบตเตอรี่จะมีความจุ สิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง วิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้ ห้าสิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนเกียร์ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เป็นอัตโนมัติ แปด จังหวะ Steptronic และมีแค่ขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้น ไม่มีแป้น Paddle Shift เหมือนกับรุ่น M Sport สำหรับราคาก็อยู่ที่ สามล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าออปชั่นครบครันและราคานั้นก็ถือว่ายังพอจ่ายไหว แต่ถ้าเกิดใครอยากได้จัดเต็มทั้งดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและฟังก์ชันที่แน่นๆนะ ก็จะสามารถไปเลือกรุ่น M Sport ได้ ซึ่งราคาจะขึ้นมาดังนี้ และถ้าเทียบรุ่นนะมันต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะเทียบให้กันอีกทีหนึ่ง เพราะว่าน่าจะมีต่างกันอยู่หลายรายการเช่นกัน ทั้งนี้ใครที่อยากเห็นตัวจริงของซีรีส์ ห้า รุ่นย่อยใหม่ Luxury ก็ไปดูได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศ หรือถ้าอยากให้เห็นแบบชัวร์ๆเลย ณ วันที่อัดคลิป แนะนำว่าให้ไปดูที่งานมอเตอร์โชว์จนถึงวันที่ สอง เมษายน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัวรถนั้นมีรายละเอียดยังไง และรุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวเป็นรุ่นอะไรนั้น ก็อย่าลืมมาชมช่องเราได้เลยนะครับ